สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแม่บ้านพาตะลุยนะคะ วันนี้มาพบกับหม้อดำๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตุ๋นนี่กันนี่ ว่าแล้วก็จัดไปเลยดีกว่า ตั้งหม้อเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราใช้หม้อน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะใช้ความร้อนที่ร้อนมากอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Japanese White Chocolate Cheesecake กันนะคะ ตามปกติเนี่ยเราจะเห็น มีคลิปวิดีโอสอนทำไว้ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ Japanese cheese cake นะคะ หรือว่า ชีสเค้กนุ่มๆเด้งดึ๋ง เด้งดึ๋งของญี่ปุ่นเนี่ยกันเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เขาใช้ในส่วนของไวท์ช็อกโกแลตนะคะ เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ จริงๆแล้วต้นตำรับเนี่ย เอ่อ เป็นของชาวญี่ปุ่นที่เขาเคยได้แจกสูตรเอาไว้นะคะ ใช้ส่วนผสมเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นเอง นั่นก็คือจะมีไวท์ช็อกโกแลตนะคะ ครีมชีสนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ แค่สามอย่างเท่านั้นจริงๆนะคะ แต่ด้วยความที่ฝีมือเรายังไม่ถึงขั้น เอ่อ ปรมาจารย์ขั้นเทพขนาดนั้นนะคะ เราก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆนะคะ เข้ามาด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะดูได้นะคะ ข้างใต้คลิปค่ะ คร่าวๆนะคะ ครีมชีสวันนี้เราใช้ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ แล้วก็มีไวท์ช็อกโกแลต สองร้อยสี่สิบ กรัมเท่ากันนะคะ ตุ๋นส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ ให้เข้ากันบนหม้อแบบนี้ นี่ หม้อที่ตั้งน้ำเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหม้อวางลงไป ก็อย่าใช้ไฟที่สูงมาก ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆคนไปค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมของไวท์ช็อกโกแลตนะคะ กับครีมชีสเนี่ยก็เนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะยกลงจากเตาได้นะคะ แล้วก็จะ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่ส่วนผสมของไข่แดงลงไปค่ะ เอาละค่ะ พอยกลงจากเตาแล้วนะคะ เราก็คนส่วนผสม เอ่อ ต่อสักครู่หนึ่งนะคะ ให้คลายความร้อนลงนะคะ ก่อนที่จะใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ต้องให้แน่ใจว่าส่วนผสมแค่พออุ่นๆเท่านั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ไข่แดงเขาจะสุก จะสุกเป็นลิ่มๆนะคะ ก็ คนก่อนสักพักนะคะ ให้อุ่นก่อนค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ทีละฟองค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไข่ขาวกันค่ะ โอเค ไข่ขาวจากไข่หกฟองวันนี้นะคะ เราก็จะมาตีนะคะ ให้ตั้งยอดอ่อนค่ะ เหมือนลักษณะของการทำเค้กชิฟฟ่อนเลยนะคะ ตีให้ได้ฟองหยาบๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมาใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เอ่อ ครึ่งช้อนชาค่ะ เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ขออภัย ครึ่งช้อนชาถูกแล้วสิ งงตลอดนะคะ ครึ่งช้อนชา ครีมออฟทาร์ทาก็จะช่วยในส่วนของการขึ้นฟูนะคะ และอยู่ตัวของไข่ขาว ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะค่อยๆใส่น้ำตาลป่นลงไปนะคะ น้ำตาลป่นก็จะมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดอยู่ด้วยนะคะ สิบห้า กรัมผสมในน้ำตาลอย่างนี้ไปเลย ขออนุญาตคน น้ำตาลกับแป้งข้าวโพดให้เข้ากันสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ พอตั้งยอดอ่อนแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตัดฟองอากาศสักหน่อย นี่ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ กลับมาในส่วนผสมของไข่แดงนะคะ ที่เราได้ผสมเอาไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะแบ่งไข่ขาวนะคะ ที่เราตีได้เมื่อสักครู่นี้ลงไปผสมนะคะ เป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้พายนะคะ ปาดคว้านก้นขึ้นมานะคะ เผื่อว่ามีส่วนผสมเนี่ยที่หลงเหลืออยู่ทางด้านใต้นะคะ ก็จะได้เข้ากันทั้งหมดนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเทลงพิมพ์ได้เลยล่ะค่ะ กลับมาที่พิมพ์กันนะคะ พิมพ์ที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ปูกระดาษไขทั้งทางด้านล่างนะคะ แล้วก็ทางด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเทส่วนผสมลงพิมพ์กันไปเลยนะคะ ก็จะยกสูงนิดนึงเพื่อที่จะเป็นการไล่ฟองอากาศไปในตัวด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะใส่พิมพ์สามปอนด์ได้พอดีพอดีแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเตาอบกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าเตาอบนะคะ กระแทกพิมพ์นะคะ สัก สองสามทีนะคะ ให้ฟองอากาศใหญ่ๆเนี่ยเขาลอยขึ้นมา โอเคค่ะ ไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เข้าเตาอบไปแล้วนะคะสำหรับ Japanese White Chocolate Cheesecake ของเราวันนี้นะคะ ไฟวันนี้นะคะ เราวอร์มเตาเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ พร้อมกับถาดรองน้ำแบบนี้นะคะ วางไว้ถาดล่าง แต่พอเราเอาเข้าอบเนี่ย เราจะลดไฟลงเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ อบเป็นเวลาทั้งหมด เก้าสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจับเวลาไปพร้อมๆกันค่ะ มาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยครบเวลา เก้าสิบ นาทีเป๊ะเลยนะคะ กับ Japanese White Chocolate Cheesecake ของเราวันนี้นะคะ ก็ ให้ดูนะคะ อือหือ อือหือ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาพลิกกันเลยดีกว่า มา วิธีการนะคะ จาน ปิดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ยกขึ้นมา พลิกนะคะ ยกพิมพ์ออก อืม เด็กดีของพี่อย่ายุบนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาทำการ ฮึ พลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม อู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกิดอาการทิ่มหัวทิ่มกล้องนะคะ กันอยู่ โอเค โอเค ไม่ยุบตัวนะคะ ใช้ได้เลย สุกทั่วกันดีนะคะกับ Japanese White Chocolate Cheesecake เดี๋ยวเรามาดู เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุชนกล้องนะคะ นี่ มาดูกันแบบนี้บ้าง สวยงามนะคะ บอกตรงๆว่าไม่ค่อยถูกกับเค้กบอลสักเท่าไหร่ แต่ก็ออกมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะสำหรับ Japanese White Chocolate Cheesecake ก้อนนี้นะคะแต่ขออนุญาตขยับ ไม่กล้าแตะต้องเลยอะจริงๆปึ๊บ ขาดซะงั้น โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาตัดดูเนื้อในกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาดู Japanese White Chocolate Cheesecake ของเราตอนนี้นะคะ ก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อด้านในกันเลยดีกว่า ว่าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปึ๊บ นี่ เนื้อนะคะ ก็ถือว่า เป็นยังไงล่ะเนียนสวยดีนะคะ นี่ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะที่จะทำสูตรนี้นะคะ ก็ไปลองทำกันดูได้ค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะของไวท์ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ติดตามคลิปหน้าได้ที่นี่ค่ะ Vihok Channel นะคะ แอนกัลยากรเจมกิจวัฒนาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะมีสูตรอะไรดีๆเด็ดๆนำมาฝากกันอีกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ